สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางความฝันพ่อลีนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้ความฝันไปช่องลุงเฮงนะครับ ให้ 90 ก็ออกตรงๆ นะครับ งวดนี้เพิ่นฝันแล้วนะครับ ฝันแรกแหกหมาน ลองไปติดตามครับว่าพ่อลีเพิ่นได้ตัวใด ความฝันของเพิ่นในงวดนี้ ได้เลขเสียงกระซิบสามตัวสองตัวล่างนะครับ มั่นใจแฮงนะครับเพิ่นว่า ลองติดตามกันเลยครับ สำหรับแนวทางของพ่อลีครับ สวัสดีครับพ่อลีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาตามแนวทางเลขกระซิบกับเลขฝันแรกของพ่อลี
ครับ ครับ
เป็นเลขรัฐบาลไทย
ครับ
หรือพี่น้องอยากเสี่ยงเอาไปซื้อเพื่อนบ้านก็ได้คือกัน เพราะว่าเลขพ่อลีนี่ เสียงกระซิบกับฝันแรกมักไปเพื่อนบ้านอยู่เด้
แม่น มักไปเพื่อนบ้านดู
ก็เลยมาตาม
ส่วนมากสิไปเพื่อนบ้านล่ะก่อนน่ะ
เอาก่อนเลยเนาะวะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็สิลงเป็นยังไงคือเก่าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวแต่พี่น้องอยากไปซื้อเด้อนะครับ สิไปซื้อเพื่อนบ้านก็ได้นะครับ แต่ว่าเลขลงสิลงว่าเป็นวันที่ 17 มกรา คือว่าเป็นหลัก คือว่าเฮาอย่างรัฐบาลไทยเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ คนไทยเนาะ ใจมันก็รักไปทางไทยคือว่า
ทางไทยอะล่ะเนาะเนี่ยนะ นี่พี่น้องกันแล่นไปแล่นมาคือคืนอยู่ แล้วกลับปีใหม่กันวะ คึกคักอยู่เด้ คักกันอยู่ เอ้า
ขึ้นมาก่อน
นึกคุณพ่อตอนนี้มาเห็นรถคันนี้คุณพ่อ 09 แล้ว
โอ้
โอ้ <laughs> เว้าบ่ได้เว้าเรื่องนี้ตาย มาเห็นรถตั้งขึ้นพ่อแม่งบ่มีไผขี่บ่ในฝัน เมื่อวานบ่มีคนขี่วะ บ่มีไผฝันได้ขี่รถวะ
บ่ บ่
อ๋อเนาะ แต่เก่าเลขรถคันนี้ออกดี ออกอีหลีวะ
บ่มีฝันได้ขี่ ฝันว่าจะได้ศูนย์เนี่ยให้เขา
โอ้ หรือไปยันเขาหล่นเลย ยัน
ไปยันเขา แต่ว่างวดนี้ฝันเป็นแต่มีโชค
ฝันว่าไงวะ
ฝันมาได้ตากข้าวเปลือก ตากข้าวเปลือกหน้าบ้านเนี่ย แต่ว่ารอนี่ก็บ่มีไก่เด้ แต่ว่าจักมีไก่อยู่ไสมากินข้าวเปลือก มีไก่ตัวผู้อยู่สามตัว ตัวเมียอีกสามตัว หกตัว มันนี่เลี้ยวออกมา ห้วย แม่ตากข้าวไว้ไก่คือมาเคี่ยคัก คือมากินคักแท้เนาะบัดนี้ ไก่บ่แม่นน้อยบัดนี้ เลยว่าสิไล่มัน แล่นออกมา มาจากมัน แม่บ้านกับพ่อใหญ่ลีน่ะแล่นออกมาจาก พอออกมาจากมันโลดบิน บินเลยเอามือซาว จับได้ไก่ผู้ละตัว จับได้ไก่ผู้ละตัว แหม มันคือกินของกูคักแน่แท้ซั่นนี่ มันไก่ผู้ใดล่ะ ผู้ใดก็ถาม ผู้ใดก็ว่าบ่มีไก่ บ่มีของผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่าจับได้ผู้ละตัว ก็เลยว่า เอา มันคุ้มอยู่ดอก มันกินแล้วได้ไก่ผู้ละตัวอยู่ดอก
เออ
ได้ไก่ผู้ละตัวเด้
ไก่ตัวหนึ่งผู้ละตัว
เออ นี่ล่ะอันที่ฝัน หมอรวยตีว่าไงเอา
เมื่อพอลี่ตีควันแล้วค่อยด่าผม <laughs> ผมร่างแล้ว ไปตีให้เขาแล้วเขาให้เยอะเลย เดี๋ยวสิจมให้มาได้ ได้ แต่ผู้ฝันตีก่อน เขาต้องคอยแยกนะ
คันตีนี่ก็ตี ตีเข่านี่สิเป็นเก้าอยู่ดอกเข่านี่
เออ คนตีเข่าล่ะ
ไก่นี่มันมีอยู่หกตัว จับได้ผู้ละตัว 962
962
แม่น
สองคือสองคน
ไก่ได้สองตัว
โอ้ ได้สอง ผู้ละตัว โอ้
มือซาวจับมันนี่ ไล่แล่นออกมาไล่ มันบินขึ้นเลย มือซาวเลยจับติดมือผู้ละตัว
962 เก้าหยังก่อน
962
962 แย่งน้อยหนึ่งก็ให้แย่งเด้อ บัดนี้หมอรวยตีได้มัน แย่งแต่บ้านเลขที่แต่ละตามเขาหน้าบ้าน
ห่วย มันไปฮอดพุ่นอยู่บ่เด้อ
เฮ้ย จากหน้าบ้านเนาะ จะบอกเลขบ้านเดี๋ยวหยัง
ตากข้าวเปลือกมันนี่
ตากอยู่เดินบ้านหรือตากที่ไหน
ตากอยู่นี่แล้ว หน้าบ้านนี่แล้ว
โอ้ย เอาบ้านเลขก่อน ว่าบ่รู้หยัง ลงเลขบ้านก่อนเหรอ
นี่
เลข
ไปนำอยู่ไส รหัสที่ว่าเขียนไว้นะ
กระซิบเดี๋ยวว่าตัวไหนบ้างเนี่ย
เลขกระซิบนี่มานั่งอยู่โดนเติบ นี่ยินบอกว่า 175 แต่ว่าบัดสิสิ้นเสียงบอกว่า 41 นี่ บัดสิสิ้นเสียงยินบอกว่า 41
เอานะครับ ก็ตามนี้เนาะ มีความฝันแรกกับเสียงกระซิบเนาะ
ครับ ครับ
คือว่าตากเข้าหน้าบ้านเนาะ พอลี่เนาะ เห็นไก่หกตัว ไก่หกตัวนี่ พอลี่ครับแม่ตุ้ยจับได้คนละตัว
แม่น ไล่มันน่ะเลยมือซาวตอนมันบิน
ครับผม
จับได้ผู้ละตัว
พอลี่ตีเองนะครับ คือ 962 เด้อนะครับ ส่วนเลขที่บ้านที่ตากเข้าหน้าบ้านนั่นคือ 194 หมู่ 3 นะครับ เสียงกระซิบนี่ นั่งฟังโดนตอนนี้ยินเนาะเนาะ
ครับ ครับ
คือ 175 บัดที่สิ้นเสียง บัดนี้ต้องยินว่า 41 อีก
ครับ
เอา ก็ตามนี้เด้อนะครับ เป็นได้ทั้งรัฐบาลไทย ได้ทั้งเพื่อนบ้านเนาะ สำหรับเลขความฝันแรกแล้วก็เสียงกระซิบพอลี่นะครับ เลขที่บ้านก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนะครับ 194 หมู่ 3 หมอรวยก็ลงให้ด่วนๆเลยนะครับ เพื่อว่าพี่น้องเอฟซีได้ลงทุนเนาะ หาซื้อจับจองลอตเตอรี่ไว้นะครับ
นี่ล่ะ
หาผู้มักรัฐบาลไทย หรือผู้ใดไปซื้อเพื่อนบ้านทางน้อยทางลาว ฝั่งลาวก็ได้ คือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ส่วนใหญ่มักออกทางใดก่อนล่ะพ่อ
ส่วนมากมันนี่ไปทางฮานอยก่อน
ฮานอยก่อนเนาะ
แม่นครับ
เอาก็ลองมาเด้อพี่น้อง ให้โชคให้หมานนำพ่อลีนะครับ ถือว่าฝันดีเด้อพ่อ แต่ธรรมดาเนี่ยฝันตากข้าวหน้าบ้าน ฝันตากข้าว
เออ
คืนนะ ว่าไงก็มีโชคแล้วไป
มันช่วงเขาสีข้าวพอดีเลยฝันว่าเจ้าของซื้อข้าวเขามา ซื้อข้าวเปลือกเขามาตาก
โอ้
บ่มีหม่องตาก ตากมันหน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้านกว้างอยู่ก็เลยว่า เอามาเท เทลงตาก
จะเดินปูนเนี่ยบ่
แม่น ไก่จังไหนจังมาแตกวื่นๆอยู่ เดี๋ยวเบิ่งอะ นับเบิ่งมันมีหกตัว
ไก่เก่าเนาะ จำนวนก็สำคัญกว่าหก ก็จับได้สอง โอ้ เป็นนั่นคือพอดีว่าน่ะเนาะ แต่ว่าก็เลขบ้านที่บ่ได้นะ
คิดว่าตีตามจำนวนนี่ดิ
จำนวนก็สำคัญ แม่นบ่พ่อลี
แม่นแม่น
จำนวนตามมันก็เห็นมาดูๆเทียนะ
แม่นแม่น
จำนวนนี่สำคัญ
ส่วนมากนี่เป็นจำนวน
แต่ว่ามันก็ประมาทบ่ได้ มาตากหน้าบ้านมันน่ะ ประมาทบ่ได้เด้ คือบ้านเลขที่บ้านนี่ล่ะ
มักอีหลี มีแค่สองตัวเท่านี้ที่มักเอง มีมัก 692 กับ 41 เท่านั้น
เอาบัดเรียงให้คือเรียง 962
ฮะ
มันมักคือมัก
เออ 962
เออ มาเลยนะ
มันเบิ่งคนละทาง มันเบิ่งกลับทาง
โอ้ อะไรกลับทาง
มันเบิ่งยาก เออ มันเลยเบิ่งยาก
เอาละ พอดีมัก 962 ครับยังว่า
เก้าเป็นหกก็ได้
962 ครับยังก่อน ตัวมักอีกตัวหนึ่ง
กับ 41 มีแค่นี้
เด็ดเนาะ
มักไอ้หลายๆนี่บ่ได้มักเด้ มันมักแค่นี้
สิวงให้ได้บัดเนี่ย เดี๋ยวก็จัดแจงให้พี่น้องเอฟซีเนาะ
นี่นะตัวนี้ล่ะนี่ ถ้าแม่นให้ซื้อก็บ่เอาอันอื่น สิเอาแค่นี้
เออ ตามมักพอดีเนาะนะครับ มาเลยกะคิดซอยกันนะครับ เพื่อความจะแจ้งนะ แต่ว่าให้เพิ่นตีเด้อนะครับ พอลี่ตีแล้วตามนั้นแหละครับ หมอรวยกะเสริมว่าระวังหน้าบ้านนำแน่ เพราะว่าจากหน้าบ้านเนาะ เป็นแนวทางเลขเสียงกระซิบ ความฝันแรกของพอลี่นะครับ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าฝันแรก ฝันเสียงกระซิบเพิ่นนี่มักออกทางเพื่อนบ้านทางน้อยทางลาวนะครับ
ไปทางเพื่อนบ้านอยู่ครับ
แรกลองเบิ่ง โชคๆ มันๆ นำพอลี่เด้อนะครับ ในวันนี้แฮงปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กันนะครับ สำหรับฝันแรกและก็เสียงกระซิบนะครับ
วังหนึ่งเสียงกระซิบ แต่เก่านี่ไปออกตัวหน้าเด้เสียงกระซิบ แต่งวดวังหนึ่งมันพลาดอยู่แต้มหนึ่ง มันเป็นไอ้ที่ให้ไปมันเป็น 445
เออ
มันออกมาตัวหน้ามันเป็น 446
ครับผม
ก็เคยได้กับมันอยู่สามเที่ย
สามตัวหน้านะ
กระซิบแม่นสามตัวหน้า เคยได้อยู่สามเที่ย จำได้อยู่
ครับผม วันนี้ให้โชคอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องไปลองเล่นทางเพื่อนบ้านก็ลองมาเนาะนะพ่อเนาะ เอาเฮงๆปังๆร่ำๆรวยกันนำพ่อรีเด้อนะครับเรื่องวันนี้ ต้องขอโชคเป็นพ่อท่านโชคเลยเนาะ
ยัง ยัง
ว่าไม่ได้ปิดเกมมันเดียวตัวนี้ <laughs> เอาละครับพี่น้อง สรุปนะครับว่าวันนี้พ่อรีฝันว่าตากข้าวหน้าบ้านเนาะพ่อรีเนาะ
ครับ ครับ
ตากข้าวหน้าบ้านแล้วก็มีไก่หกตัวมากินข้าวเพิ่น เพิ่นว่าไก่ตัวผู้สาม ไก่ตัวแม่สาม พอพ่อรีเป็นไร เลยบินหนี พ่อรีจับได้ตัวหนึ่ง แม่ตุ้ยจับได้ตัวหนึ่ง
แม่น
เป็นจับได้สองตัว
จับได้สองตัว
พ่อรีตีว่า 962
แม่นครับ
หมอรวยว่าเลขบ้าน ตากข้าวหน้าบ้าน อย่าลืมเลขบ้าน 194 หมู่ 3 นะครับ ส่วนเลขเสียงกระซิบนี่ 175 175 กับ 41 นะพ่อเนาะ
ครับ
เสียงกระซิบก็ตามนี้เด้อพี่น้อง ให้โชคให้หมาน
แต่ว่าตัวมักอีหลีมีแค่สองตัว
มีสองคู่มัก
เน้นให้เน้น
962 กับ 41 เด้อนะครับ ตัวมักก็ตามนั้นเด้อนะครับ ความฝันโค้งสุดท้ายพ่อรี เอ้ย แม่น ความฝันแรก เอ้ย สิเฝ้าออกดูถึงว่าจะใส่หนีท่านเบิดอยู่
สไตล์หมอรวยครับ
ใส่หนีก็ท่านเบิด เจอโค้งสุดท้ายอีกแล้ว ตายตัว
สไตล์หมอรวย
เอา สำหรับพี่น้องอย่าถืออย่าซ่านะครับ เป็นสไตล์ของพ่อรีวานล่ะ แก้ว่าตกกันเลย เอาว่าหัวมันกันนะพ่อเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ สุขๆ กันครับ